titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ จุดแข็งที่แท้จริงของดาราดังก็คือ ความสามารถในการส่งออกวัฒนธรรมจีน ไปยังต่างประเทศทั่วโลก มีอิทธิพลระดับโลกที่แท้จริง และสามารถพูดด้วยความสำเร็จ และผลงานที่แท้จริง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา วงการบันเทิงภายในประเทศจีน ได้สร้างซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ที่ชาวต่างชาติจำนวนมากต่างหมายปอง ความรักและความเอาใจใส่ของพวกเขา ก็คุ้มค่ากับเงินจริงๆ แฟนๆต่างประเทศของเซียวจ้านนั้น มีความกระตือรือร้น และมีพลังอย่างเหลือเชื่อ พวกเขามีจำนวนมาก และความรักที่พวกเขามีต่อผลงานของเซียวจ้านนั้น เกินกว่าจะบรรยายเป็นคำพูดได้ พวกเขาแสดงออกด้วยการกระทำจริง โดยการดาวน์โหลดหรือซื้อเพลง ที่ติดอันดับสูงสุด หรืออยู่ในอันดับต้นๆของชาร์ตiTunesในประเทศและภูมิภาคต่างๆ โดยในวันที่ 14 มีนาคม การเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเสี่ยวจ้าน อัลบั้ม WM ได้เปิดวางจำหน่ายในต่างประเทศ อัลบั้ม WM ขึ้นสู่อันดับหนึ่งในชาร์ตiTunesใน 19 ประเทศและภูมิภาค และติดอันดับสูงสุดในชาร์ตiTunesใน 34 ประเทศและภูมิภาค ภายในเวลาเพียง 8 ชั่วโมง หลังจากเผยแพร่บนแพลตฟอร์มเพลงต่างประเทศ ในวันแรกของการเปิดตัวในต่างประเทศ อัลบั้ม WM ติดอันดับที่ 2 บนชาร์ตอัลบั้ม iTunes ทั่วโลก และอันดับ 3 ในยุโรปในชาร์ต iTunes โดยรวม ขึ้นอันดับ 1 ในชาร์ต iTunes ใน 21 ประเทศและภูมิภาคเช่น แคนาดา ไต้หวัน ฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ไทย อินเดียเป็นต้น เปิดตัวที่อันดับที่ 117 บนชาร์ตอัลบั้ม Apple Music ทั่วโลก เซียวจ้านขึ้นมาในอันดับที่ 42 ในการจัดอันดับศิลปินดิจิทัลทั่วโลก ครองตลาดสูงสุดในชาร์ต iTunes ใน 41 ประเทศและภูมิภาค ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง และกว่า 10 อันดับแรก ในตลาดเพลงหลักทั้ง 8 แห่งของโลก รายชื่อจัดอันดับนี้ประกอบไปด้วยนักร้องเคป๊อปที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักระดับนานาชาติ แม้แต่คนในแวดวงยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่นและเกาหลี ก็อดไม่ได้ที่จะยกนิ้วโป้งให้กับความสำเร็จ ที่น่าประทับใจนี้ ข่าวดีนี้สร้างเกียรติให้กับชาวจีน และส่งเสริมอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศ การเปิดตัว WM ทั่วโลก เริ่มต้นขึ้น หลังจากเปิดตัวในจีนแผ่นดินใหญ่ ได้เพียง 4 เดือน เพลงทั้ง 10 เพลงเป็นภาษาจีน และเผยแพร่ในต่างประเทศ โดยไม่มีการวอร์มอัพ ไม่มีเวทีเพื่อโปรโมทเพลง ไม่มีการประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศ และไม่มีการโปรโมทบน TikTok โดยอาศัยคุณภาพของผลงาน และอิทธิพลระดับนานาชาติที่มีอยู่ นอกจากนี้ เซียวจ้านยังเป็นศิลปินสายเลือดบริสุทธิ์ในวงการบันเทิงในประเทศอีกด้วย เขาไม่มีประสบการณ์การเติบโต การพัฒนา หรือการศึกษาในต่างประเทศ เขาอาศัยผลงานและความนิยมชมชอบของตัวเองเท่านั้น เพื่อก้าวออกไปสู่โลกกว้าง การเข้าฉายทั่วโลกของภาพยนตร์ เรื่องมังกรหยก การแสดงอันยอดเยี่ยม ที่งานมิลานแฟชั่นวีค และความสนใจที่สะสมมาจากต่างประเทศ ทำให้เพลงวีของเซียวจ้านได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นในต่างประเทศ ไม่มีเวทีโปรโมท หมายความถึงการไม่โปรโมทเพลง ในรายการเพลงใดๆ ที่จัดขึ้นทางโทรทัศน์ ตัวอย่างเช่น สถานีโทรทัศน์ของเกาหลี มีโปรแกรมโปรโมทเพลงพิเศษ กลุ่มที่ปล่อยเพลงใหม่จะขึ้นแสดง และโปรโมทเพลงเหล่านั้น จากนั้นให้ผู้ชมโหวต ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับถ้วยรางวัลเพื่อเพิ่มยอดขายของเพลงและการเล่นเพลง ผลงานในตลาดสำคัญนั้น น่าประทับใจมาก WM ติดอันดับ 10 อันดับแรกในตลาดเพลงหลักทั้ง 8 แห่งของโลก และติดอันดับหนึ่งในชาร์ต iTunes ของญี่ปุ่น และชาร์ต iTunes ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่เพียงแต่จะเข้าถึงได้ยากมากเท่านั้น แต่เมื่อเข้าถึงได้แล้ว มันก็เหมือนกับปาฏิหาริย์ มันรู้สึกเหมือนกับความฝันที่กลายเป็นจริง ซึ่งมันเหลือเชื่อมาก และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เซียวจ้านขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ซิงเกิลดิจิทัลแรกของเขา Light Spot หรือ Made to Love วางจำหน่ายในต่างประเทศ 2 ปีต่อมา และขึ้นสู่อันดับ 2 บนชาร์ต iTunes ทั่วโลก และขึ้นสู่อันดับ 7 ในสหรัฐอเมริกา อัลบั้ม WM ครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ของอินเดีย และติดอันดับต้นๆในชาร์ต iTunes ในประเทศเยอรมนี สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส แม้แต่ในประเทศไทยยังครองชาร์ต โดยเพลงจากอัลบั้ม WM ทั้ง 10 เพลง ครองอันดับ 10 อันดับแรก ของรายชื่อเพลงใน iTunes ครองอันดับหนึ่งบนชาร์ตอัลบั้ม iTunes และครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต MV iTunes ปัจจุบัน WM ไต่จากอันดับ 2 ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งบนชาร์ตอัลบั้ม iTunes ของสหรัฐอเมริกา และติดอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes MV ครองอันดับหนึ่งบนชาร์ตอัลบั้ม iTunes ของญี่ปุ่น และอันดับหนึ่งบนชาร์ต MV ประเทศอินเดีย ญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆ อันที่จริงแล้ว ประเทศเหล่านี้ยอมรับเพลงต่างประเทศไม่มากนัก แต่วีก็สามารถทำผลงานทางการตลาดได้อย่างโดดเด่น และยังคงครองชาร์ตเพลงได้อย่างต่อเนื่อง วงการเคป๊อปครองตลาดในยุโรปและอเมริกามาอย่างยาวนาน เสี่ยวจาน นักร้องชาวจีนที่ร้องเพลงภาษาจีนล้วนๆ ติดอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ดนตรีจีน เสี่ยวจ้านบุกเข้าไปในอุตสาหกรรมบันเทิงญี่ปุ่นแบบปิด ที่ดารายุโรปและอเมริกาเข้าไม่ได้อย่างง่ายดาย เสี่ยวจ้านบุกเข้าไปในอินเดีย ซึ่งดาราญี่ปุ่นและเกาหลีเข้าไม่ได้ เคป๊อประดมคนทั้งประเทศ เพื่อเข้าสู่ตลาดยุโรปและอเมริกา แต่เซียวจ้านต่อสู้เพียงลำพัง เพื่อเข้าไปและกลายเป็นชื่อใหญ่ในนั้น ขณะนี้อันดับและจำนวนชาร์ต iTunes ในประเทศและภูมิภาคต่างๆทั่วโลกยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อัลบั้ม WM ของเสี่ยวจ้านได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าการเปิดตัว WM ทั่วโลกจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และไม่มีใครทัดเทียมได้ และในวันที่ 4 ของการเปิดตัวทั่วโลก อัลบั้ม WM ของเสี่ยวจ้านยังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ยังคงรักษาอันดับใน iTunes Global Album Chart ไว้ได้ Don't Look Back Drifting และ We ยังคงครอง3อันดับแรกในชาร์ต iTunes MV 40 วันที่ดีที่สุดทั่วโลก ผลงานแต่ละชิ้นของเสี่ยวจ้านล้วนเป็นผลงานอันแสนยากลำบากของเขา และบทบาทแต่ละชิ้นล้วนเป็นผลงานคลาสสิกที่เขาขัดเกลาอย่างพิถีพิถัน แต่ปีเตอร์แพนจะคอยอยู่เคียงข้างเขาจนถึงจุดนี้ และคอยดูแลเขาในโลกของเขา ฉันจะก้าวไปข้างหน้า และไม่หันหลังกลับ พูดง่ายๆก็คือ เหล่าซูเปอร์สตาร์กำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และไกลออกไป ใครก็ตามที่ต้องการจะเก็บความทรงจำต่างๆในอดีตเอาไว้ปีแล้วปีเล่า ก็เพียงแค่รำลึกถึงอดีตก็พอ ในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2022 ซิงเกิลเพลงดิจิทัลแรกของเสี่ยวจ้าน Light Spot หรือ Made to Love ได้รับการเปิดตัวบน iTunes มากกว่า 2 ปี หลังจากการเปิดตัวในประเทศจีน และขึ้นถึงอันดับที่ 2 ในชาร์ตทั่วโลก และอันดับที่ 7 ในชาร์ตของสหรัฐอเมริกาทันที เสี่ยวจ้านเป็นศิลปินชาวจีนเลือดบริสุทธิ์ เขาไม่ได้ตั้งเป้าที่จะพิชิตตลาดเพลงโลกอีกครั้ง อัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเขา WM วางจำหน่ายในต่างประเทศในวันที่ 14 มีนาคม และคว้าอันดับที่ 2 ในชาร์ต iTunes ทั่วโลก ยังคว้าแชมป์เป็นครั้งที่ 2 ในเวลาเดียวกันอีกด้วย เขายังติดอันดับที่ 2 ในรายชื่อของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นรองเพียงซูเปอร์สตาร์ระดับตำนานของโลก อย่างเลดี้กากาเท่านั้น และดีกว่าสถิติส่วนตัวของเขา ที่ Light Spot ทำได้เมื่อกว่า 2 ปีก่อน และยอดเยี่ยมกว่าด้วยซ้ำ นี่เป็นเพียงผลลัพธ์ประจำวันที่เปิดตัวเท่านั้น ข้อมูลแบบเรียลไทม์ยังคงได้รับการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์นี้มีค่าขนาดไหน มันสุดยอดมากจนเราไม่สามารถจินตนาการได้ อัลบั้มเพลงนี้ไม่มีการร่วมมือกับศิลปินตะวันตก หรือเนื้อเพลงภาษาอังกฤษ แต่เสี่ยวจ้านยังครองชาร์ตเพลงทั่วโลกของ iTunes ด้วยเพลงหลายเพลงในชาร์ต ดาราเอเชียจำนวนมากกำลังเข้าสู่ตลาดยุโรปและอเมริกา และการเรียบเรียงและการผลิตเพลงของพวกเขา จะตอบสนองความต้องการของตลาดยุโรปและอเมริกาโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตาม อัลบั้มของเซียวจ้านในครั้งนี้ เป็นภาษาจีนล้วนๆ ซึ่งเป็นสไตล์เพลงที่เขาชื่นชอบโดยสมบูรณ์ และไม่รองรับใคร หรือตลาดใดๆ แค่นั้นเขาก็พาเพลงจีนขึ้นสู่อันดับ2บนชาร์ตiTunesทั่วโลกได้ ซึ่งยืนยันถึงพรสวรรค์ด้านดนตรีของเสี่ยวจ้าน เพลงในอัลบั้มเหล่านี้เป็นผลงานชิ้นเอกทางศิลปะที่แท้จริง บ็อกซ์ออฟฟิศในประเทศไทย ณ วันที่ 16 มีนาคม มังกรหยก ติดอันดับ 3 อันดับแรก เป็นเวลา 4 สัปดาห์ติดต่อกัน หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ และจัดจำหน่ายโดย Sony Pictures โดยในสัปดาห์ที่ 4 รายได้จากบ็อกซ์ออฟฟิศในกรุงเทพและเชียงใหม่อยู่ที่ 1.18 ล้านบาท และรายได้จากบ็อกซ์ออฟฟิศรวมอยู่ที่ 22.09 ล้านบาท และในเวลา 19:34 น.ของวันที่ 18 มีนาคม ยอดขายรวม 49 วัน ของหนังในเทศกาลตรุษจีน ปี 2025 ทะลุเกิน 21,495 ล้านหยวน หรือ 99,969 ล้านบาท มังกรหยกอยู่ในอันดับที่ 5 มียอดขายสูงเกิน 674.328 ล้านหยวน หรือ 3.136 พันล้านบาท และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ